สวัสดีครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่กันกับเจ้า New Pajero Sport ใหม่นะครับซึ่งรุ่นนี้นะครับไฮไลท์ของเขานะครับจะอยู่ที่การปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์นะครับแล้วก็รูปโฉมภายนอกที่ให้มีความโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับโดยราคาเริ่มต้นเขาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทในรุ่นเริ่มต้นนะครับส่วนในคันนี้นะครับรุ่น Elite Edition นะครับแล้วก็เป็นรุ่นขับ โฟร์ Wheel ด้วยอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเดี๋ยวเราตามไปชมความเปลี่ยนแปลงของเขาครับว่ารุ่นนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับกับเจ้า Pajero Sport ครับกันที่ภายนอกก่อนเลยนะครับแน่นอนครับภายนอกที่เห็นชัดเจนนะ นี่ตัวจุดชิ้นนี้นะครับที่จะมีการเปลี่ยนมานะครับที่มีการออกแบบก็คล้ายๆกับรุ่นน้องๆที่เขาออกมาก่อนนะครับตรงนี้จะเป็นกระจังหน้าใหม่นะครับที่เป็นวัสดุคล้ายๆสีดำเงานะครับส่วนไฟหน้านะครับ ไฟต่างๆอันนี้เหมือนเดิมเลยนะครับรูปทรงเดิมเลยนะครับมีแค่ตรงนี้เองที่แตกต่างนะครับ แล้วก็โลโก้ Pajero Sport นี่ก็เป็นสีดำนะครับด้านข้างนะครับก็คือตัวล้อตัวนี้นะครับจะปรับเปลี่ยนใหม่คือเป็นลายใหม่นะครับขนาด สิบแปด นิ้วนะครับก็มาพร้อมกับยางโยโกฮาม่านะครับ ดิสเบรกเป็นแบบสี่ล้อนะครับนี่นะครับกระจกตรงนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับเรียกว่าตกแต่งเน้นโทนดำรวมถึงหลังคานะครับหลังคาแล้วก็ตัวนี่ตัว sport bar ด้านบนตัวนี้ก็เป็นสีดำนะครับ นี่นะครับ สีดำทั้งนั้นเลยนะครับด้านหลังนะครับที่ปรับเพิ่มขึ้นมาก็คือตัวนี้นี่ตัวนี้นะครับแถบนี้ก็จะเป็นสีดำเงานะครับ อ่าเรียกว่าในตัว Elite เนี่ยก็จะเป็นความพิเศษของเขาแล้วก็ตัว diffuser หลังตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ อ่าทำให้ดูมีความสวยงามตัวนี้อีกนี่ก็สีดำนะครับ นะครับ ก็รูปทรงที่ออกแบบมานะครับรวมถึงครีบฉลามตัวนี้ก็เป็นสีดำเช่นกันนะครับ นี่ก็คือช่วงล่างด้านหลังของเขานะครับเป็น แบบอิสระนะครับอ่าแต่ยังมีเพลาตรงกลางอยู่นะแล้วก็เป็นดิสเบรกสี่ล้อด้วยนะครับก็เรียกว่าทำให้ตัวรถเนี่ยนุ่มนวลเกาะถนนแล้วก็สามารถบุกลุยได้อีกด้วยครับผมว่ากันที่ภายในนะครับนี่นะครับเข้ามาก็เห็นเลยนะครับพวงมาลัยใหม่นะครับ ใหม่สำหรับปาเจโร่นะครับที่ยกมาจากพวกน้องๆที่เขาเปิดตัวมาก่อนแล้วนะครับเป็นทรงกลมนะครับสามก้าน มี multifunction ด้านนี้ก็พวกอุปกรณ์ความปลอดภัย Adaptive Cruise Control ระบบช่วยเหลือการฉุกเฉินต่างๆนะครับด้านนี้ก็จะเป็นพวกหน้าจอคุมหน้าจอหน้าจอตัวนี้นะครับแล้วก็คุมระบบเครื่องเสียงนะครับสำหรับหน้าจอเนี่ยก็เป็นหน้าจอใหม่นะนะหน้าจอใหม่คือเป็น Full แอล ซี ดี เลยสามารถแสดงผลและเปลี่ยนการแสดงผลได้สองรูปแบบนะครับแล้วก็มีกราฟิกต่างๆที่สวยงามมากกว่าเดิมนะครับนี่นะครับก็คือหน้าจอที่สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบต่างๆได้นะครับก็มีการแสดงไว้เยอะเหมือนกันนะนะครับ ที่สามารถ แจ้งข้อมูลในการขับขี่ของเราได้นะครับรูปทรงต่างๆก็ถือว่าชัดเจนดีนะมีการบอกอัตราความเฉลี่ยความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงต่างๆนะครับนี่ตัวนี้นะครับปรับเปลี่ยนรูปแบบนะครับนี่นะครับ ก็เปลี่ยนได้สองรูปแบบนะครับเปลี่ยนได้สองรูปแบบนะครับอ่านะครับ อืมตรงนี้คือหน้าจอตรงกลางเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ง่ายดายนะครับสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้หมดเลยนะครับเลื่อนลงมานะครับก็เป็นคันเกียร์นะครับที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของนี่นะครับ Pajero Sport นะครับ ตรงนี้นะครับก็คือปุ่มปรับโหมดการขับขี่นะครับซึ่งพระเอกของโฉมนี้ก็คือระบบ โฟร์ High นะครับที่จะเป็นแบบ Full Time สามารถใช้งานได้เรียกว่า ตลอดเวลาเลยนะครับตลอดเวลาไม่จำกัดความเร็วนะครับแต่การเข้า โฟร์ High เนี้ยก็ควรทำที่ไม่เกินความเร็วหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับจะให้ความปลอดภัยและก็ safety กับระบบมากกว่านะครับ สำหรับภายในเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงโทนสีนะจะเป็นสี two-tone นะครับสีเทานะครับเทาดำนะครับแล้วก็สีออกแดงเข้มๆอย่างนี้นะครับ ผ้าหลังคาเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีดำแล้วนะครับ น่าน่าจะทำให้ดูแลทำความสะอาดง่ายได้นะครับนี่มีจอมาให้ด้วยนะมีจอมาให้ด้วยซึ่งยุคนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าจะยังมีความจำเป็นอยู่หรือไม่ กลับมาที่เบาะนะครับเบาะตัวนี้เนี่ยจะเป็นเบาะแบบ heat guard นะครับก็คือช่วยสะท้อนความร้อนนะครับที่เขาบอกว่าทำได้ถึงเก้าองศาเลยทีเดียวนะครับรูปทรงต่างๆเหมือนเดิม วัสดุแตกต่างกันจากโฉมเดิมเท่านั้นนะครับนี่นะครับ ก็เป็นความเปลี่ยนแปลงนะครับในส่วนของภายในของเจ้า Pajero Sport ตัวนี้นะครับ อีกหนึ่งสิ่งนะครับที่เขามีมาให้ก็คือตัวเนี้ยตัว Paddle Shift เนี่ยเขามีมาให้เป็นเอกลักษณ์ของทาง Mitsubishi นะครับที่จะมีความใหญ่ยาวแล้วก็จับถนัดมากแต่เขาจะไม่เลี้ยวตามพวงมาลัยเห็นไหมนะครับเขาจะไม่เลี้ยวตามพวงมาลัยอันนี้คือเอกลักษณ์ของทาง Mitsubishi แต่เวลาใช้งานจนชินแล้วก็ถือว่าเฮ้ยใช้ได้อยู่นะนะครับเพราะว่าสังเกตได้ความยาวของเขาอ่ะจะยาวมากเนี่ยจะยาวมากนะเราจะกดตรงไหนก็โดนนะกดตรงไหนก็โดนใช้งานตรงไหนก็โดนและที่สำคัญ ที่เกียร์ก็มีมาให้เราสามารถกดนะครับกดมานี่นะครับแล้วผลักไปนะครับก็สามารถบวกลบขึ้นลงได้นะครับเรียกว่าถนัดตรงไหนใช้ตรงนั้นนะครับไม่มีข้อจำกัดนะครับเพราะบางบางบางรุ่นบางยี่ห้อเนี่ยไม่สามารถใช้งานได้แบบนี้นะครับมีที่เดียวหรืออาจจะไม่มีที่ตรงนี้ไม่มี paddle shift มาให้นะครับสำหรับการตกแต่งต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีการตกแต่งด้วยคิ้วต่างๆนะครับนี่นะครับจะเห็นได้นะครับว่าเป็นสีคล้ายๆ โครเมียมเทาๆนะครับเป็นโทนสีเทานะครับตรงนี้นะครับวัสดุต่างๆเนี่ยทำให้ดูรถมีดูพรีเมียมมากขึ้นนะครับ ความพรีเมียมนี้ก็เป็นหนังต่างๆเนี่ยตัดเย็บด้วยความเรียบร้อยนะครับอ่าเบาะไฟฟ้าสองข้างเลยนะครับ อ่านะครับ ในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังนะก็เช่นเดิม ก็เปลี่ยนโทนสีอย่างที่บอกนะครับเป็นเบาะ heat guard เหมือนกันนะครับคือเบาะ heat guard เนี่ยจะได้แค่สองชุดนี้นะ เบาะตัวชุดหน้านี้แล้วก็ชุดกลางนี้ส่วนด้านหลังไม่ใช่นะนะครับ ก็มีการออกแบบรูปทรงต่างๆที่คือคล้ายคลึงเดิมเปลี่ยนวัสดุแค่นั้นเองนั่งนุ่มสบายดีนะครับสามารถปรับเอนได้ด้วยนะตัวนี้ปรับตรงนี้นะเอนได้นะครับเอนเอนได้หลายระดับเลยแหละนะครับหรือปรับพับเพื่อเพิ่มพื้นที่การใช้งานต่างๆได้ด้วยนะครับตรงนี้ก็เป็นที่วางแขนแล้วก็มี ก็เรียกว่าอะไรนี่ที่วางแก้วต่างๆนานาเนี่ยมีมาให้ครบครันเลยซ่อนไว้อย่างสวยงามนะครับ ตรงกลางเนี่ยเป็นจุดชาร์จแล้วก็จุด เขาเรียกว่าอะไร power นะครับสามารถเป็นปลั๊กใช้งานเสียบใช้งานได้นะครับสมมติว่าเราต้องการใช้งานพวกโน้ตบุ๊กอะไรต่างๆเนี่ยสามารถใช้งานได้นะครับ หน้าจอเมื่อกี้เราก็บอกไปแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับคือจุดของแอร์นะครับแอร์จะมาตามแนวหลังคานะครับรอบคันเลยเรียกว่าสามารถปรับความเย็นต่างๆได้สะดวกสบายนะครับโดยที่เราสามารถปรับแรงลมได้ที่ตรงนี้นี่ นะครับ อ่าปรับลดปรับขึ้นนะครับอ่าแล้วตรงนี้ก็มีไฟให้ด้วย แต่ไฟนี่ก็อาจจะเป็น ไฟที่เป็นแสงสีเหลืองอยู่นะยังไม่ใช่แสงสีขาวหรือ แอล อี ดี อะไรนะครับก็ตรงนี้ก็ประมาณนี้ตามนี้นะครับ อันนี้ก็คือภายในด้านหลังนะครับ สำหรับเบาะแถวที่สามนะครับนี่นะครับพับพับนี้นะปึ๊บแล้วมันจะพลิกพลิกขึ้นมาเลยนี่ง่ายดายมาก ก็เป็นการออกแบบการพับเบาะที่ง่ายดายอีกค่ายหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเจ้ามิตซูบิชิเหมือนกันตัวนี้นะครับก็คือเบาะแถวที่สามนะครับก็สามารถนั่งได้นะนะครับเข้าไปนั่งได้มีจุด ใช้บริการต่างๆไม่ว่าจะเป็นจุดชาร์จไฟนะครับจุดวางแก้วต่างๆอ่าสามารถนั่งใช้งานได้แล้วก็สามารถพับได้ด้วยนะนะครับสามารถพับได้ด้วยนะครับไฟฟ้านะนี่พับนะครับวิธีการพับดึงตรงนี้ปั๊บ ดึงตรงนี้ปั๊บนี่นะดึงตรงนี้ปั๊บนี่อันนี้ขึ้นนะครับ เอาใหม่ดึงตรงนี้นะ นี่อันนั้นขึ้นนะครับเห็นไหมครับดึงขึ้นแล้วแล้วก็ดึงตรงนี้อีกทีหนึ่งพับไปนี่นะครับ ดึงตรงนี้ พับพับไป นี่นะครับพื้นที่กว้างขวางเลยนะครับ อ่าก็เป็นความอเนกประสงค์ของการจัดวางเบาะตัวที่ตัวที่สามแถวที่สามนะครับ ก็เนี่ยกว้างขึ้นเยอะเลยนะพื้นที่ใช้สอยสามารถใช้งานได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นจุดเก็บอุปกรณ์ต่างๆได้นะครับนี่นะครับสามารถเก็บของได้ด้วยแล้วก็มีชุดปะยางน้ำยาต่างๆมาให้พร้อมเลยนะครับ อ่าประมาณนี้แล้วกัน คือหลักๆก็คือ คันนี้เนี่ยก็คือการเปลี่ยนแปลงตกแต่งเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็เครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวเราพาไปดูกันเครื่องยนต์ของเขานะครับนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ที่เป็นดีเซลที่ผ่านมาตรฐานของยูโรห้าแล้วนะครับแต่ยังไม่มีการเติม AdBlue นะครับเรียกว่ายังสามารถผ่านมาตรฐานได้โดยใช้แค่ตัว ดี พี เอฟ อย่างเดียวครับส่วนของเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับที่เป็นเครื่องยนต์ใหม่ก็คือเป็น สี่ เอ็น สิบหก นะครับก็คือเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตร generation ใหม่นะครับที่ให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้ากับ สี่ร้อยสามสิบ นิวตันนะครับ ที่ผ่านมาตรฐานยูโร ห้า นะครับ แล้วก็ยังมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติแบบ หก สปีดนะครับ ที่เดิมนั้นเป็น แปด สปีดนะ แต่ตัวนี้เป็น หก สปีดจากไอซินนะครับ ก็เรียกว่าอาจจะรู้สึกแปลกๆกันไปบ้างนะครับ เพราะว่ารถรุ่นใหม่ส่วนใหญ่เกียร์จะเพิ่มแต่คันนี้เกียร์จะลดลงนะครับ อ่า แล้วก็เขาสามารถทำอัตราความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ทาง Mitsubishi เคลมไว้นะครับ ในรุ่นนี้นะครับ ก็คือขับสี่เนี่ยอยู่ที่ สี่จุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ โดยตัวเครื่องยนต์นั้นจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับ มีการปรับ ระบบปรับตั้งวาล์วอัตโนมัติ แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพของระบบเทอร์โบชาร์จนะครับ เรียกว่าก็ทำให้รถนั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ผ่านมาตรฐานของยูโร ห้า โดยใช้แค่ตัว พี ดี เอฟ ในการเรียกว่าเกี่ยวกับเรื่องมลพิษอย่างเดียวแค่นั้นเองนะครับ นี่นะครับก็คือส่วนของเทอร์โบนะครับที่เป็นเทอร์โบลูกเดียวลูกใหญ่เลยนะครับ เป็นแบบแปรผันนะครับ แล้วก็ส่วนนี้ก็เป็นพวกระบบต่างๆ พวก อ่า catalytic แล้วก็ พี ดี เอฟ นะครับ อยู่ข้างล่างนี้นะครับ ครับและนี่ก็เป็นข้อมูลที่เขามีการปรับเปลี่ยนมานะ เดี๋ยวเราไปลองขับกันดีกว่าครับ ครับตอนนี้ผมก็อยู่ใน การทดลองขับเจ้า Pajero Sport นะครับของค่าย Mitsubishi นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่เขา เปลี่ยนเครื่องยนต์มาใหม่นะครับ ก็คือตัว Elite นะครับ ก็คือตัวเรียกว่าเป็นตัว top line ของ Pajero เขาเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาขับกันที่ นครศรีธรรมราชนะครับ กับเส้นทางที่ธรรมชาติสวยงามนะครับ ก้าวขึ้นมานะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่านั่งค่อนข้างสบายเลยนะ ผมชอบกระเบาะของเขานะที่เขา ออกแบบมาใหม่ปรับเรื่องพวก พื้นผิวนั่งอะไรเงี้ยนะครับ ให้มันนั่งสบายแล้วก็ไม่ร้อนด้วยนะครับ อีกสิ่งหนึ่งนะครับ ในตำแหน่งผู้ขับขี่ที่เห็นชัดเจนก็คือตัวพวงมาลัยเนี่ยปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นคล้ายๆพวกรุ่นน้องๆที่เขาใส่มาก่อนแล้ว พวก Xpander พวกอะไรเนี่ยหน้าตาเหมือนกันเลยเป็นสามก้านนะครับ แล้วก็มัลติฟังก์ชันฝั่งนี้จะเป็นพวกควบคุมระบบการขับขี่พวก Cruise Control ต่างๆเนี่ยมีมาให้หมดเลยนะครับ ข้างนี้ก็เป็นควบคุมหน้าจอ แล้วก็จอกลางนะครับ หน้าจอกลางเนี่ยก็เป็นจอใหม่นะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น Full แอล ซี ดี นะครับ ก็สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้แค่สองรูปแบบเองนะครับ อ่า แล้วก็สีภายในเขาก็เปลี่ยนโทนสีใหม่นะครับ เป็น two-tone นะครับ ก็โอเคนะ สีก็สวยดีตามสไตล์ของมิตซูโทนนี้จะสวยนะครับ เราขับมาเส้นทางเรียบ ตอนแรกผมเปิดขับสองมานะครับ ตอนหลังผมก็มาเปิด โฟร์ High ซึ่ง โฟร์ High ของ Mitsubishi เนี่ย เขาก็จะสามารถ ทำงานได้ตลอดเวลา ในทุกความเร็วเลยนะครับ เราก็เลยไหนๆก็มีเราก็เปิดใช้นะครับ ให้การขับขี่ที่ผมว่าโอเคเลยนะพวงมาลัยของเขาเนี่ยจะค่อนข้างตึงๆมือหน่อยนะ อาจจะด้วยตัวรถที่ใหญ่แล้วก็ล้อเขาเปลี่ยนเปลี่ยนมาเปลี่ยนขนาดเปลี่ยนไซส์มานิดนึงนะครับ ก็น่าจะมีผลบ้าง แต่โดยรวมแล้วผมถือว่าผมผมยังชอบอยู่นะ มันตึงมือดีแล้วก็มันขับแล้วมันรู้สึกว่ามั่นใจนะครับ ช่วงล่างของเขาเนี่ยรู้สึกว่าจะมานุ่มๆกว่าเดิมนะผมว่า เวลาวิ่งลอยตัวแล้วอ่ะ ถือว่า ใช้ได้เลยนะครับเรานั่งมากันสามคนนะครับมีน้าติ่งจาก นักเลงรถกระบะนะครับแล้วก็คุณหนุ่มจาก MotoringX นะครับก็เรามากันสามคนนะครับ ไปกันแบบสบายๆเราเบอร์สองนะครับรับรองได้รอบนี้ผมไม่หลงแน่นะครับปกติแล้วเราจะเพิ่มระยะทางกันนะครับ มากันที่เครื่องเครื่องยนต์อีกทีนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้เป็น สี่ เอ็น สิบหก นะครับก็คือเป็นตัวที่เขาใหม่แต่ยังไม่ใช่ตัวท็อปนะยังไม่ใช่อยู่ยังไม่ใช่ตัวที่อยู่ใน Titan Elite นะครับตัวนี้จะแค่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่นะครับแรงม้านะครับซึ่งก็ อย่างว่าแหละนะ ถ้าถามผมอะรถ top class ขนาดนี้มันก็ควรจะได้เครื่องที่ สุดของ ของของค่ายที่มีอยู่แต่ตอนนี้คือยังไปไม่สุดนะครับ แล้วก็มีอีก จุดหนึ่งที่เรียกว่าไม่ว่าลูกค้าหรือใครอ่ะผมก็สงสัยเหมือนกันว่าเดิมอ่ะ เป็นเกียร์แปด speed ซึ่งถ้าจำไม่ผิดนะเป็น แซด เอฟ ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นเกียร์หก speed ของไอซินนะครับก็ ถามว่า ถ้าทางด้านจิตใจนะคนเราซื้อของเฮ้ยมันน่าจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่ามันน่าจะเป็นสิบ speed อะไรอย่างนี้หรือเปล่าอ่ะกลับมาเหลือหก speed แต่พอได้มาขับจริงๆแล้วอ่ะ ถามว่าต่างไหมต้องบอกว่าต่างนะความ smooth ของแปด smooth กว่า แต่เวลาออกตัวออกตัวเนี่ยผมว่า ช่วงกลางๆอันนี้ก็โอเคนะมันก็ยังมี ความรู้สึกว่าเออไปได้นะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเหตุผลลึกๆแล้วทำไมมิตซูถึงเลือกเลือกเงื่อนไขนี้มานะ อาจจะเป็นที่เรื่อง เขาเซตมากับเครื่องยนต์ตัวนี้หรือเปล่าหรืออาจจะเป็นเรื่องของ cost ในการทำราคาก็อาจจะมีส่วนนะครับตรงนี้ แต่ถามว่า พอมาขับแล้ว สำหรับคนที่เคยขับอาจจะรู้สึกแต่ถ้าคนไม่รู้ไม่ไม่เคยขับปาเจโร่มาก่อนผมว่าคงไม่รู้สึกหรอก เพราะว่าเขาก็ทำงานสมบูรณ์แบบตามสไตล์ของเขาเพราะว่าออกแบบใหม่มาทั้งยวงเลยทั้งเครื่องยนต์เกียร์เฟืองท้ายเขาก็ปรับเซตมาให้มันลงตัวกับชุดใหม่เขาอยู่แล้วครับ ก็ตอนนี้เราจะเดินทางกันอีกพอสมควรนะผมเป็นไม้แรกก็เดี๋ยวอีกสักพักเนี่ยจะได้เปลี่ยนละเดี๋ยวเราจะได้ไปลองนั่งบ้างนะครับ ก็นั่นแหละครับผมว่านะ พละกำลังหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ จะว่าพอก็พอ แต่แต่ว่าบางจังหวะนะด้วยด้วยด้วยที่เราอ่ะได้ไปขับมาบ่อยช่วงนี้จะได้ขับรถประเภทนี้เยอะมาก ทำให้รู้สึกได้เลยว่าบางอย่างมันต่างกันมากนะครับ บางอย่างก็ใกล้เคียงกัน อย่างตัวนี้ผมติอย่างพอผมได้มีโอกาสเร่งแซงอยู่พักหนึ่งอ่ะเนี่ยจังหวะกดไปเนี่ย เขาจะไม่ได้ขึ้นเลยทีเดียวนะครับเขาจะมีอึดหนึ่งนะครับ ผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นที่ตัวตัวเกียร์ด้วยนะครับแต่ในขณะที่ผมเคยไปทำอย่างเงี้ย ขับคันนี้เมื่อ เมื่อต้นเดือน กับตัวไททัน Elite แต่ตัวนั้นน่ะเครื่องยนต์มันเป็น เป็น bi-turbo มันมีเทอร์โบสองตัว ผมรู้สึกว่าอาการแบบนี้มันมันมันดีกว่านี้อ่ะเอออาจจะตัวรถเบากว่าด้วยนะอ่าอันนั้นก็ว่าไปนะครับประมาณนั้น ครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปพูดกันต่อได้ในด้านการนั่งนะเพราะว่าผมว่ารถสไตล์ เอส ยู วี แบบนี้เรื่องการนั่งก็มีส่วนสำคัญในการตัดสินใจเลือกใช้เหมือนกันนะครับ สำหรับในช่วงที่เราได้มานั่งด้านหลังนะครับเบาะแถวที่สองนี่ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าปาเจโร่นี่นั่งได้สบายนะครับพื้นที่วางขาพื้นที่เหนือศีรษะนี่กว้างขวางนะครับเรียกว่าไม่เสียความเป็นรถ เอส ยู วี ที่เรียกว่าใหญ่โตของ Mitsubishi เลยนะครับที่วางแขนเนี่ยตำแหน่งก็เรียกว่าวางได้พอดีกับตัวรถเลยนะครับตัวเราเลยนะครับเพราะว่าไม่มีการห้อยลงไปนะครับตำแหน่งไหล่ตำแหน่งอะไรเนี่ยตรงเลยนะครับรวมถึงด้านหลังเนี่ยมีช่ององค์ช่องแอร์นะครับเรียกว่ารอบคันเราสามารถปรับตำแหน่งแรงลมต่างๆได้เลยนะครับด้วยความที่เป็นเพดานนะครับเป็นสีดำก็จะมีความเคร่งขรึมเลยนะครับแต่ว่าด้วยความกว้างของพื้นที่ห้องโดยสารด้านหลังนะก็ถือว่านั่งได้โปร่งสบายอยู่นะครับตัวเบาะนี่นั่งสบายเลยนะครับแล้วก็มีช่องแอร์มีต่างๆเนี่ยเรียกว่าใช้ได้เลยนะครับส่วนในเรื่องของระบบช่วงล่างนะครับเรานั่งด้านหลังนะครับเรียกว่า ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางตรงเส้นทางโค้งนะถือว่ามีการซับแรงที่ดีเลยทีเดียวนะครับการให้ตัวก็ไม่ได้มากมายอะไรนะครับแต่ก็พอมีอยู่นะครับต้องยอมรับว่ามีอยู่นะครับเรียกว่าช่วงล่างที่เขาเป็นแบบอิสระมาเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับใช้ได้เลยไม่ดีดเด้งมากนะครับเรียกว่าทำให้สะดวกสบายในการเดินทางอยู่พอประมาณนะครับสำหรับการโดยสารด้านหลังนะครับส่วนเบาะแถวที่สามเนี่ยก็เรียกว่ามีไว้ใช้งานได้นะครับแล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้อย่างที่เราทำให้ดูไปแล้วนะครับเรียกว่าจะเก็บของก็พับมาจะใช้นั่งโดยสารเล็กๆน้อยๆก็ทำได้นะครับนี่คือประโยชน์ของห้องโดยสารด้านหลังของเจ้า Pajero Sport คันนี้ครับ ครับและนี่ก็คือข้อมูลบางส่วนที่เราได้สัมผัสกันในช่วงสั้นๆของเจ้า Pajero Sport ครับสนใจก็สามารถไปทดลองขับได้ที่โชว์รูม Mitsubishi ทั่วประเทศครับ